เรื่องราวผ่านหูผ่านตาเราแล้วมันก็อดที่จะพูดไม่ได้เพราะเราก็เราก็เห็นอยู่ว่าวงในมันเป็นยังไงอะนะ เรื่องนั้นก็คือเรื่อง ไอ้โครงการของ ของภาครัฐอะนะที่ที่จะออกมาที่ได้รับ อนุมัติเข้าคอรอมอแล้วอะนะกับเรื่องของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอะนะครับ อืมถามว่าผม มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันมันบริสุทธิ์ใจมันตรงไปตรงมากับเกษตรกรจริงๆกับรากหญ้าจริงๆอะครับเพื่อนๆไม่คัดค้านอะไรอะนะ แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้แล้วทุกคนต้อง ต้องเข้าใจมันนะว่า คุณต้องยอมรับภาระจำยอมที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอะ เพื่อนๆพักหลังๆเนี่ย ตั้งแต่อะไรที่มันในบ้านเราอะตั้งแต่ ระบบการ บริหารงานจากภาครัฐของ ของเราในปัจจุบันน่ะ มันไม่มันไม่เป็นไปอย่างปกติเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตไหม มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ในการดำรงชีวิตของเราไปเยอะมากมายเลยนะครับเยอะมากเลยที่ผมเคยพูดไว้ในคลิป ครั้งหนึ่งว่า ปุ๋ยไนโตรเจนที่เคยใช้อยู่ในอดีตอะ ใช้ในปริมาณเท่านี้หน่วย แล้วข้าวมันเขียว งามอย่างนี้แต่มาถึงณปัจจุบันนี้ เราใส่ไปปุ๊บ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยใช้ในอดีต ผมยังไม่ได้บอกนะเพื่อนๆนะแล้วผมก็ไม่ได้ยังไม่ได้ปักปั๊มใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะว่า มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ผมไม่ได้พูดนะแต่ผมกำลังจะสะท้อนให้ทุกคนเห็น ก็ไอ้แค่ที่เราต้องซื้อมาด้วยเงินของเราเองเนี่ยเพื่อนๆเรายังรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยอะ กับในปัจจุบันน่ะเพราะความไม่โปร่งใสของทุกภาคส่วนนะครับ มันเลยทำให้เราไม่ได้รับของดีจริงๆได้คุ้มค่าจริงๆก็เงินที่เราจ่ายไป เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ แล้วมันมาประจวบเหมาะกับ ไอ้เรื่องนี้อีกโอ้โหไอ้นี่สองเด้งเลยครับเพื่อนๆผมถามว่าใครได้ประโยชน์ ในมุมมองของผมนะ ชาวนาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ต่อให้ชาวนารู้สึกว่าตัวเองจ่ายถูกลงก็จริง นะครับ ฟังดีๆต่อให้ชาวนารู้สึกว่าตัวเองจ่ายถูก ก็จริงเพราะชาวนาจ่ายแค่ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งหนึ่งรัฐ support ให้ ถูกไหมครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีกลไกอะไรที่ซับซ้อนมากอยู่ในปุ๋ยอยู่ในเนื้อปุ๋ยนั้น อืมผมจะพูดง่ายเดียว ถ้า อันนี้ผมไม่ได้ปักปั๊มนะ ถ้าถ้า ภาครัฐบริสุทธิ์ใจ แล้วก็โปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมากับประชาชนอ่ะผมก็ชื่นชมนะ ชื่นชมด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีของ ของข้าราชการ ในบ้านเรานะแต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปอย่างนั้นผมก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้านะเพื่อนๆนะอันนี้ผมพูดเลยนะเพราะผมไม่ได้ปักปั๊มพวกคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่พิษคุณก็อย่ากินปูร้อนท้องโอเคปะ สมมุติว่า อาจจะมีการฮั้ว อะไรสักอย่างหนึ่งเช่น นะครับซึ่งเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันเคยเป็นคดีความมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ สหกรณ์ที่หนึ่งนะ อ่ะผมพูดงี้เลยสหกรณ์ที่หนึ่ง ของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง นะครับ ก็เคยเกิดปัญหาเรื่องนี้มา คือสหกรณ์ไปดีลก็ทางโรงงานปุ๋ย ว่าให้ทำปุ๋ย ราคานี้ แล้วเอาคุณภาพเกรดนี้ เพื่อที่จะเอาไป วางไว้ให้เป็นปุ๋ยเครดิต กับกลุ่มลูกค้าสมาชิกสหกรณ์ สรุปก็คือเกษตรกรได้ปุ๋ย ที่ไม่เต็มคุณภาพ ก็คือปุ๋ยไม่เต็มสูตรหรือปุ๋ยถูกโกงสูตร โกงไม่ใช่โกงสูตรหรอก เป็นปุ๋ยที่ถูกโกงเนื้อปุ๋ย จากแทนที่เราซื้อสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เราอาจจะไม่ได้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อะไรประมาณนี้จากเราซื้อสิบหกยี่สิบศูนย์เราอาจจะไม่ได้สิบหกยี่สิบศูนย์อะไรประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ไอ้กลไกกระบวนการผลิตพวกนี้มันทำได้ทั้งหมดแหละครับเพื่อนๆ ความโปร่งใสอ่ะ ผมถามหน่อยถ้า ส่วนงานตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นสารวัตรเกษตร ไปร่วมมือกับทางโรงงานไปร่วมมือกับ คนที่ดูแลโครงการผมถามหน่อย ความวิบัติจะเกิดขึ้นกับใคร ก็ตัวเกษตรกรถูกไหมครับ ลองนึกดูสิครับว่าหายนะแล้วถามว่าทุกวันนี้ผม ผมพูดตรงๆเลยนะผมพูดจากใจผมเลยนะว่า ผมไว้ใจ การทำงานของภาครัฐน้อยลงมากกว่าเดิมเยอะเลย พอทุกวันนี้มันทำให้ผมเห็นอะไรมากมากมายเลยกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลง คือมันไม่ได้ดีขึ้นอ่ะผมไม่ได้มีอคตินะแต่ถ้ามันดีขึ้นผมก็ผมก็ต้องบอกตามเนื้อผ้าว่าเออมันดีขึ้นจริงๆแต่อันนี้มันคือภาพลักษณ์อ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุ์ข้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผมถามนิดนึงครับเพื่อนๆมันมีอะไรยั่งยืนบ้าง ทำมาก็แค่ผลประโยชน์ชั่วพักชั่วครู่แค่นั้นเองอ่ะ ไม่มีโครงการไหนที่เกิดจากภาครัฐที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความยั่งยืนเลยนะครับ ไม่มีเลยพอเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ เริ่มต้นใหม่พอเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่มีเสถียรภาพเรื่องการบริหารจัดการเลยไม่มีความต่อเนื่อง กับกับการต่อยอดของโครงการแต่ละโครงการให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วมั่นคงแล้วก็มันเข้มแข็ง มันก็แค่ ผลประโยชน์ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นไอ้โครงการนี้ก็เหมือนกันครับในมุมมองของผมนะผมก็มองงั้นเหมือนกันว่ายังไงก็ตามแต่คนที่เสียเปรียบมันก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่ดีนะครับคนที่รับยะรับช่วงเรื่องตรงนี้อยู่ดีครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่ให้เสรีไง เช่นอาจจะกำหนดให้แค่สหกรณ์เป็นคนที่มีสิทธิ์จะซื้อจัดจ้างได้ เป็นตัวแทนได้เป็นตัวกลางได้เงี้ยมันไม่ใช่แบบ คือ ชาวนา สามารถดีลกับร้านค้าได้ตรงๆแต่ก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะเอาส่วนลดของคนละครึ่งของการ support รัฐบาลไปซื้อเขาอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยโอเคพอจะมองได้ว่าเออมันก็ยังไม่ต่างอะไรกับการที่ ชาวนาควักเงินตัวเองในกระเป๋าไปซื้อนะ เพียงแต่ว่า ไอ้ที่แทนที่จะ ปุ๋ยสิบบาทแทนที่จะจ่ายสิบบาทอาจจะจ่ายเหลือแค่ห้าบาทอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าการที่เราต้องไปซื้อปุ๋ยโครงการคนละครึ่งจากภาครัฐโดยที่ผ่านหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอะไอ้อย่างเงี้ย การันตีได้เลยครับเพื่อนๆว่า คุณโดนแน่ๆนะ แล้วผมก็ภาวนาว่ามันอย่าเป็นอย่างนั้นเลย คืออยากให้อิสระว่าเออเกษตรกรจะซื้อร้านไหนก็ได้ที่เข้าร่วมโครงการผมอยากให้รัฐทำออกมาแบบในแบบนั้น เพราะมันอย่างน้อยอะนะ มันก็เป็นการ จำกัดการ ฮั้ว คุณภาพของ สินค้าได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือชาวนามีสิทธิ์ ที่จะเลือกใช้ปุ๋ยสูตรไหนในตลาดก็ได้ แต่การที่ปุ๋ยมันไปกองอยู่กับ ธกส เอาไปกองอยู่กับ ตัวกลางธกสตัวกลางสหกรณ์อย่างเงี้ยอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยถามว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเพราะ มันเคยเกิดปัญหา เรื่องการทุจริตเกี่ยวกับการฮั้วประมูลเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพ ของ ปุ๋ยเนี่ย มาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับเพื่อนๆมันไม่ใช่เพิ่งเกิดไอโครงการพวกนี้ ก็คิดดูสิครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ เจ้าของไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผลิตปุ๋ยนะแค่เซลล์อะ ยังมีความสามารถขับเฟอร์รารี่ได้นะ ก็คิดดูสิครับว่ามันมีผลได้ผลเสียก็ผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอ่ะ ผมก็ต้อง ขอ พูดนิดนึงเนาะในฐานะที่ผมก็เป็นเกษตรกรคนนึงอะว่า มัน มันไม่โอเคสำหรับผมนะไม่อยากให้เพื่อนๆมองว่าเออมึงมีแล้วว่ามึงก็พูดได้เองอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนมองผมอย่างนั้นนะครับโอกาสทุกคนมันต้องเท่าเทียมกันจริงไหมครับ ดังนั้นเมื่อเราเท่าเทียมกันแล้วจะทำยังไงทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่าไม่ใช่เราจ่ายไปห้าบาท เราก็ได้คุณภาพปุ๋ยมาแค่ห้าบาทจากปกติเราจ่ายสิบบาทเราได้คุณภาพปุ๋ยมา แปดบาท มันก็ลดทอนไปกันใหญ่อย่างเงี้ยมันแฟร์ไหมล่ะครับเพื่อนๆถูกไหมครับ ความหมายมันเป็นอย่างนั้น แล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ซึ่งมันก็ไม่มีใครตรวจสอบ ถามว่าทำไม คุณอย่ามาพูดอย่างนี้นะคุณพูดอย่างนี้เท่ากับคุณปักปั๊มนะไม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆลองตรวจกันจริงๆไหมครับ ลองลองเอาหน่วยงานกลางที่ไม่ขึ้นกับใครเลยที่ ที่เป็นเอกเทศที่สุดเนี่ย ที่ปราศจากการแทรกแซงจากภาคเอกชนเนี่ยลองเอาไปตรวจไหมครับ ไอ้ปุ๋ยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ว่ามันเต็มสูตรทุกกระสอบจริงหรือเปล่า ตามนั้นครับ